บอกนอกรถไม่ต้องเข้าแล้วมากันดีกว่าให้จอดนอก
จอดลงสีได้ไหม
แม้แต่ตัวอาจารย์ก็เป็น เป็นกันทุกคนแต่หน้าที่เราคืออะไรสำรวมระวัง
แล้วเขารื้อห้องเหรอ
เฮ้ย ทำไมลุกเปลี่ยนไปอ่ะ
ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้
ว่าเนี้ยรวมกันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท เป็นไซส์ใหญ่
ทานได้เลยค่ะ ทานก่อนกลับได้เลย หรือไม่ทาน
การ Influencer Award ขอให้อาจารย์ไปด่าหนึ่งชั่วโมง
ก่อนถามเอาออกตัวก่อนนะคะ มาบ้าน ประมาณว่าวันหนึ่งอะค่ะอาจารย์อันนี้เชิงลึกนิดนึงเนาะ มีอยู่วันหนึ่ง อ่า ยายเนี่ย
ก็เป็นบรรยากาศ การ จบการ ภาคปฏิบัตินะครับสำหรับวันนี้ นี่ก็เป็นลูกศิษย์ ถ่ายรูปกับอาจารย์กันนะครับ
แมวบ้านเราเสีย
นี่ก็จะมีน้องแมว ที่อยู่กับตักอาจารย์นะครับ ครับ จะเป็น ถ่ายรูปกันระหว่างการกลับบ้านของอาจารย์นะครับ กลับจากบ้านอาจารย์กันนะครับอ่า
เที่ยงครึ่งครับเที่ยงครึ่ง
บรรยากาศครับหลังจาก ภาคปฏิบัติกันเสร็จแล้วที่บ้านอาจารย์นะครับ
ลงละเคืองนะลงละเคือง
ประมาณนี้ครับก็มีโรงทานข้างล่างนะครับเลี้ยงสำหรับ ผู้ปฏิบัติ อ่านี่ครับนี่ก็ มีโรง คือที่บ้านของอาจารย์ก็จะมีการ เลี้ยงสำหรับผู้ปฏิบัติอยู่นะครับ คนก็เยอะเลยนะครับ คนเยอะมาก นะครับก็
เดี๋ยวว่าจะตักข้าว
ก็ ใครหิวหรือยังไงก็ มีน้ำนะครับมีน้ำมีน้ำแข็ง อ่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนบ้านอาจารย์อีกเที่ยวนะครับ ก็ยังถ่ายรูปกันอยู่นะนี่แมวที่ อยู่กับอาจารย์นะ นี่ครับ นี่นะครับ แมวที่อยู่กับอาจารย์นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับวันนี้ ได้ความรู้เยอะครับมาปฏิบัติธรรมวันนี้
มีสายชาร์จที่ของของใครไหมครับที่มาเมื่อกี้ที่ยังไม่เอาคืน
มี ได้ความรู้ไป ปฏิบัติธรรมที่บ้านนะครับ
มาเอาคืนด้วยนะครับ
ประมาณนี้ครับวันนี้ ลาลูกเพจไปแค่นี้นะครับ หมีมันมีโภคทรัพย์ติดตัวมาเนี่ยแต่จิตสุดท้ายก่อนตายมันคิดไม่ได้ ก็เลยเกิดเป็นหมา แต่มันมีโภคทรัพย์มาเนี่ยจานเลี้ยงดีเนี่ย อาบน้ำสระผมให้มีที่กินเนี่ย ขึ้นบ้านได้เนี่ย เป็นหมาตัวเดียวที่ ในคอกมันที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่า มาจากวัดพ่ออาจารย์เอามาจากวัด โภคทรัพย์ของมันเนี่ย ทำบุญไว้เยอะในชาติที่แล้ว แต่กลายมาเป็นหมา เล่นกับเพื่อน ใช่ครับ <laughs> เล่นกับทันเนี่ย เล่นกับทัน